พี่พิงเขาทำไอ้นี่ไงของ พี่พิงทำของเสถียรไง ทำอะไรอะพี่ พี่ปุ๋ยรู้ป่ะพี่พิงเป็นอาสาสมัครอะ อะไรนะ เป็นอาสาสมัครอะพิงทำอันเนี้ย ทำอะไร ทำอัดเนี่ยแหละ อาสาสมัครฟื้นฟูประเทศไทยของเสถียรธรรมสถานที่เมื่อวานพี่พิงไปอ่ะ
ขาดหายมีหน้าล่ะแบบอะไรนะจากที่หนูไปฝึกอบรมมา
นี่แหละ นี่แหละ
จากที่หนูไปฝึก
เมื่อวานเขาไป อันนี้ค่ะ หนึ่ง สอง ทีแรกก็งงนะว่าใครมาเปิดอ๋อเขาเปิดหน้าอ๋อกินนี่เองนึกว่าใคร เดี๋ยวพี่พิงค์ครับรู้สึกไงครับพี่พิงค์
พี่รู้สึก
ก็งั้นงั้นอ่ะ
พี่รู้สึกเมื่อยแขนค่ะ
บ้าเดี๋ยวถ่ายให้บ้าง
ไม่เอา เป็นคนถ่าย
ถ้าคุณนี่โดนด่าเนี่ย
ไม่นี่เก็บไว้กันเองไม่เอา
วางรถค่ะ
นี่นะคะมือสั่นอย่างเงี้ย ไอรอนแมนค่ะ มันต้องอ่านว่าไอออนแมน
ไอรอนค่ะ
ไอออน
ไอออน
ไอ
ไอออนมันเป็นประจุไม่ใช่หรือ
ไม่หมายถึงว่ามัน ต้องอ่าน
อ๋อ
แต่ว่าแบบ
เราต้องเข้าถึงไอรอน
อะไรอ่ะ
สกาล่ายังอยู่ดีไหมคะ
อะไรอ่ะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ต่อไปเป็นการ
หิวเหรอ